การทำงานความรักอะไรแบบนี้มันดูเหนื่อยไปหมดแต่ดูซีรีส์ช้อปปิ้งออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยเอ้ยมันจะแบบฮึกเหิมขึ้นมาอย่างของการเงินการงานที่ติดขัดที่มีปัญหาธุรกิจไม่เป็นไปตามที่คิดถ้าไม่ติดคุกก็มีอุบัติเหตุอันนี้พูดจริงๆเรื่องของการเงินเนี่ย ไม่มีเลย10ใบไม่มีไพ่เหรียญ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ้านมนมายา Channel นะคะอาจารย์ชื่ออาจารย์เมษานะคะกลับมาพบกันอีกแล้วกับการอ่านไพ่ดวงชะตาของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ในเดือนกรกฎาคม 2566 มาดูกันว่าวันอาทิตย์ในเดือนนี้มีอะไรที่จะต้องระวังบ้างหรือเปล่า วันอาทิตย์ สำหรับที่2ไวเนาะแป๊บเดียวก็เข้าสู่ครึ่งปีหลังแล้ว เหมือนเดิมนะการอ่านไพ่แบบนี้เป็นการอ่านโดยรวมไม่ได้จำเพาะเจาะจงดวงบุคคลใดบุคคลหนึ่งเป็นพิเศษนะฟังแล้วก็ใช้วิจารณญาณในการรับฟังฟังเพื่อความบันเทิงไปดูซิวันอาทิตย์มีอะไรน่าตื่นเต้นบ้าง
3 days later.
วันอาทิตย์จ้า วันอาทิตย์เนี่ย วันอาทิตย์เนี่ยอารมณ์ล้วนๆอีกแล้วเป็นเรื่องของอารมณ์ emotional เพราะว่าวันอาทิตย์เนี่ย ดวงของเดือนกรกฎาคมเนี่ยหงุดหงิดง่ายเครียดเบื่องานเยอะไม่ได้ดั่งใจ ทำอะไรก็ติดขัดไปหมดเลยรู้สึกไม่ได้ดั่งใจไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแฟนเอ่ยเงินเอ่ยงานเอ่ยอะไรต่างๆอย่างเงี้ยมันเหมือนกับว่า เดือนที่ผ่านมาเนี่ยพฤษภามิถุนาอะไรอย่างเงี้ยมันรู้สึกว่าหลายอย่างที่ไม่ลงตัวหลายอย่างที่หงุดหงิดหลายอย่างที่เครียดจริงๆสถานการณ์มันก็ดูไม่ได้ ยังไงอะมันผ่านช่วงแย่มาแล้วแล้วกันแต่มันเป็นผลกระทบอะมันเป็นอารมณ์มาบอกแล้วมันเป็นเรื่องของแบบมันเบื่อมันหน่ายมันเศร้ามันซึมมันจ่อยมันหงอยมันแบบ ทุกอย่างมันดูติดขัดทุกอย่างมันดูไม่เป็นไปตามที่คิดมันรู้สึกไม่อยากจะทำอะไรอ่ะมันรู้สึกว่า ไม่มีอะไรที่ฉันอยากอยู่แล้วไม่มีอะไรที่ฉันอยากทำนึกออกไหมในเรื่องของการงานความรับผิดชอบอะไรอย่างเงี้ยมันกลายเป็นเบื่อแต่ในเรื่องของที่ตัวเองชอบทำอยากทำอ่ะเป็นพวกแบบเหมือนของไร้สาระอะไรอย่างเงี้ยเสริมสวยช้อปปิ้งหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ยังพอเวลาไปทำอ่ะมันก็ฮึดขึ้นมามีกำลังใจขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยดูซีรีส์ทำอะไรที่ชอบอะไรอย่างเงี้ยแต่พอมาในเรื่องของ main หลักของชีวิตอ่ะการทำงานความรักอะไรแบบเนี้ยมันดูเหนื่อยไปหมดแต่อันเนี้ยถ้าเป็นอะไรที่เราชอบอ่ะเล่น Facebook ดูซีรีส์ช้อปปิ้งออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยมันจะแบบฮึกเหิมขึ้นมายังไงดีเราจะ balance ชีวิตตรงเนี้ยยังไงดี balance มันยังไงมันถึงจะโอเคเพราะตอนนี้เหมือนที่บอกอะมันเลือกปฏิบัติกับตัวเองอยู่อะอะไรที่เราชอบและอยากทำมันก็จะแบบฮึกเหิมเป็นพิเศษแต่อะไรที่เราไม่ชอบอะชีวิตประจำวันที่มันเลี่ยงไม่ได้เราดันรู้สึกเบื่อมันอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้ชีวิตของคนวันอาทิตย์อะค่อนข้างห่อเหี่ยวทำยังไงดีเนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นผลมาจากเดือนที่ผ่านมานะอาจจะมีเรื่องของการเงินการงานที่ติดขัดที่มีปัญหาธุรกิจไม่เป็นไปตามที่คิดการงานไม่เป็นไปตามเป้าบางคนก็ทะเลาะกับเจ้านายทะเลาะกับเพื่อนร่วมงานทะเลาะกับแฟนมาอะไรแบบเนี้ยเหมือนที่บอกพอมาถึงเดือนกรกฎาคมมันเลยเป็นความเบื่อเป็นความแบบไม่อยากจะเริ่มทำอะไรรอก่อนเดี๋ยวพอประมาณปลายเดือนเนี่ยแหละพ้นจากวันที่15เป็นต้นไปเชื่อว่ามันจะกลับร้ายกลายเป็นดีแล้วกันแต่ให้ระวังอะไรคำพูดกับคนรอบข้างคำพูดอะไรต่างๆเนี่ยมันจะทิ่มแทงจิตใจกันแล้วมันก็จะทำให้แบบจากที่มันเงียบสงบอยู่แล้วอ่ะมันทำให้มันแบบคุกรุ่นขึ้นมาอีกเนี่ยระวังทะเลาะกับเพื่อนร่วมงานระวังทะเลาะกับคนในบ้านหรือว่าน้อยอกน้อยใจกันพูดจาไม่เป็นไปในทิศทางเดียวกันก็คือพูดปกติเนี่ยแหละแต่ว่าอารมณ์มันไม่ได้ไง เราแบบเหมือนมันอคติจับผิดกันอยู่แล้วพอมาพูดแล้วก็ทำให้เรารู้สึกแบบมันไม่โอเคเลยเว้ยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ระวังเรื่องอาหารการกินระวังท้องเสียนะเดือนนี้คนเกิดวันอาทิตย์ระวังเป็นโรคท้องเสียระวังอาหารเป็นพิษกินอะไรก็ระวังอย่าไปกินของที่แช่ตู้เย็นค้างไว้นานๆของจากช่องฟรีซอะไรเงี้ยลองดูซิมันหมดอายุหรือเปล่าบางทีแช่ไว้นานแล้วทุกอย่างที่อยู่ในตู้เย็นจะไม่มีวันเสียไม่ได้ <laughs> เข้าใจเปล่าเพราะฉะนั้นน่ะดูของกินอะไรให้ดีๆแล้วก็เรื่องของการงาน social network งานออนไลน์อะไรต่างๆอย่างเงี้ยหรือใครที่ของขายของเกี่ยวกับความสวยความงามทำธุรกิจความสวยความงามทำธุรกิจนำเข้าส่งออกทำธุรกิจขายเฟอร์นิเจอร์ของตกแต่งบ้านขายต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยมันจะเริ่มมาดีก็คือหลังจากกลางเดือนกรกฎาคมเป็นต้นไปใครที่ทำงานบริษัทก็พยายามขยันหน่อยพยายามแบบฮึกเหิมหน่อยพยายามปลุกไฟในตัวเองหรือว่าพยายามปลุกความแบบกระตือรือร้นในตัวเองขึ้นมาหน่อยแล้วพอครึ่งเดือนหลังของกรกฎาเนี่ยยอดที่อยากได้เงินที่อยากได้งานที่อยากได้มันจะกลับเข้ามาอะไรที่มันไม่เข้าเป้ามาพฤษภามิถุนาเนี่ยทำไมรู้สึกมันหดหู่ห่อเหี่ยวอะไรอย่างเงี้ยมันจะเริ่มดีในครึ่งเดือนหลังนี่ไม่ได้หลอกนะแล้วก็อีกอย่างนึงคือระวังเรื่องของผื่นแพ้ใครที่เป็นผื่นภูมิแพ้ความดันอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องระวังให้ดีในเรื่องของเดือนนี้นะแล้วก็ใครที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ กินเหล้าแล้วกันใครที่กินเหล้าใครที่ดื่มสุราอะไรอย่างเงี้ยก็เดือนนี้ก็ให้เบาๆหน่อยแล้วกันเนาะเขาบอกว่างดได้ก็งดเบาได้ก็เบาหรือใครที่ดื่มเหล้าดื่มสุราแล้วเช้าต้องไปทำงานอะไรเงี้ยระวังมันจะมีปัญหานะร่างกายก็ไม่เราอาจจะไม่เหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจป่ะบางคนก็แก่ขึ้นแล้วอายุมากขึ้นแล้วกินเหล้าแล้วไปทำงานอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะไม่ปกติแล้วก็อย่าเมาแล้วขับเด็ดขาดจำไว้เดินทางกลางคืนเมาแล้วขับเนี่ยอันตรายมากห้ามถ้าไม่ติดคุกก็มีอุบัติเหตุอันนี้พูดจริงๆเรื่องของการเงินเนี่ยไม่มีเลย10ใบไม่มีไพ่เหรียญไพ่เงินขึ้นเลยหมายความว่าอะไรบอกแล้วหมายความว่ามันส่งผลมาจากเดือนที่แล้วพอการเงินมันไม่ค่อยโอเคไม่เป็นไปตามที่คิดมันเลยส่งผลเรื่องอารมณ์ที่อาจารย์บอกเพราะฉะนั้นเรื่องของการเงินมันน่าจะดีขึ้นมาจากการทำงานนี่แหละถ้างานมันไปด้วยดีเหมือนที่บอกครึ่งเดือนหลังกรกฎาคมเนี่ยถ้างานไปได้ด้วยดีเงินก็จะเข้ามาหรือถ้าใครที่ทำงานประจำก็ยังมันไม่มีอะไรที่จะเปลี่ยนแปลงก็คือเดือนนี้การเงินคนทำงานประจำเหมือนเดิมส่วนคนที่เป็นเจ้าของกิจการอ่ะเหนื่อยมากหน่อยเหมือนที่บอกทุกอย่างมันไม่ค่อยเป็นไปตามที่คิดรายจ่ายมันค่อนข้างมากหรือว่ารายได้ที่เคยได้มันหดหายมันได้ไม่เท่าเดิมอะไรอย่างเงี้ยแต่เหมือนที่บอกพอพ้นจากกลางเดือนกรกฎาไปอ่ะทุกอย่างมันจะเริ่มกลับเข้ามา มันจะเริ่มเข้าทางเรามากขึ้นหาช่องทางโปรโมทสินค้าอะไรที่มันมากขึ้นแล้วมันก็จะกลับเข้ามาดีในเรื่องของความรักก็ใครที่คบกับคนต่างชาติต่างประเทศหรือเนี่ยเล่นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะหาคู่ในช่องทางออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะเจอคนที่ถูกใจในช่วงของประมาณกลางๆเดือนเป็นต้นไปเนาะแต่ว่าใครที่มีแฟนอยู่แล้วเนี่ยเขาบอกว่าบรรยากาศมันก็จะแบบเบื่อหน่ายกันหน่อยเงียบเชียบหน่อยอะไรเงี้ยเหมือนต่างคนต่างใช้ชีวิตต่างคนต่างอยู่อะแฟนเราอาจจะพยายามที่เข้ามาคุยกับเราเข้าหาเราแต่ตัวเราอะพูดตรงๆว่าเราอะไม่อยากคุยกับเขาอะเหมือนเราอยากจะทำอะไรในสิ่งที่เราชอบเช่นเหมือนที่บอกบางคนติดซีรีส์ก็อยากจะดูซีรีส์ไม่อยากจะยุ่งกับแฟนไม่อยากจะคุยกับแฟนไม่อยากทำอะไรกับมันเลย <laughs> มันเป็นความเบื่อบอกแล้วว่ามันเป็นเรื่องของอารมณ์ล้วนๆทำยังไงดีให้เรากลับมาสดใส ลองเปลี่ยนผ้าปูที่นอนดูลองเปลี่ยนผ้าม่านดูใครที่ใช้สีอึมครึมอะไรอย่างเงี้ยผ้าปูที่นอนอ่ะเนี่ยลองหาพวกสีฟ้าสว่างสดใสสีเขียวอะไรแบบเนี้ยเปลี่ยนลองหาต้นไม้ต้นหญ้าอะไรอย่างเงี้ยเข้ามาไว้ในบ้านดูไหมทำให้บ้านมันไม่เหมือนเดิมอ่ะคนที่ชอบอยู่มืดๆอ่ะทึมๆหรือว่าไม่มีอะไรเขียวๆในบ้านอะไรเงี้ยก็ลองดูสิเอาดอกไม้ปลอมก็ได้นะแต่ให้หันไปแล้วแบบอุ๊ยสดชื่นจังเลยหรือว่าเนี่ยใครที่มีกำลังหน่อยก็ใช้ดอกไม้จริงหน่อยก็เนี่ยกุหลาบเอยอะไรเอยก็มาใส่ไว้ในบ้านตัวเองจะได้สดใสลองหาน้ำมาตั้งไว้ที่หน้าบ้านไหมลองแก้ฮวงจุ้ยบ้านตัวเองดูอะไรอย่างเงี้ยหรือไปปรึกษาเรื่องฮวงจุ้ยก็ได้อะปรึกษาบ้านมนต์มายาก็ได้นะรับทำเหมือนกันนั่นแหละแล้วมันก็จะทำให้แบบเหมือนพลังในบ้านมันหมุนเวียนมากขึ้นถ้าเปรียบเป็นเรื่องฮวงจุ้ยมันเหมือนกับพลังงานในบ้านมันนิ่งมันมีปัญหามันเลยทำให้ทุกอย่างมันดาวไปหมดอย่างเงี้ยจิตใจตัวเองก็ดาวไปหมดแต่ว่าเนี่ยถ้าใครทำงานนำเข้าส่งออกค้าขายต่างชาติต่างประเทศสิ้นเดือนมีลุ้นสิ้นเดือนมีความหวังอะไรอะไรก็จะกลับมาดีขึ้นอะ ไหนมาดูเรื่องของความรักแบบเจาะจงให้หน่อย คนเกิดวันอาทิตย์ น้อยใจง่ายอ่ะน้อยใจแฟน น้อยใจทุกอย่างต้องเอาใจหน่อยนะเนี่ย ใครมาแบบมีแฟนเกิด คือใครสงสัยว่าเอ๊ะแฟนตัวเองที่เกิดวันอาทิตย์เป็นอะไร มาลองนั่งฟังคลิปของคนเกิดวันอาทิตย์ดูนี่ไงเขาบางทีเขาก็อยากให้เอาใจบ้าง หรือว่าบางทีเขาก็อยากแบบให้เราเข้าใจเขาบ้างอะไรอย่างเงี้ยเขาอาจจะเหนื่อยงานเขามาแล้วเขาก็ไม่ได้เล่าให้เราฟัง เราก็อาจจะต้องใส่ใจดูแลเขาหน่อยแต่ว่าอย่าไปเซ้าซี้เขามากนะเขาจะรำคาญมันก็เอาใจยากเหมือนกัน <laughs> พูดถึงอ่ะ เนี่ยความรักคนโสดมีเกณฑ์จะเจอคู่แต่ขอให้เป็น ช่วงวันที่10หรือ15เป็นต้นไปนะใครจะตกลงปรงใจมีคู่ครองตกลงเป็นแฟนกับใครอะไรอย่างเงี้ยก็ได้เลยแต่ว่าดูให้ดีแค่ว่าเขาไม่มีแฟนอยู่แล้วนะเราไม่ได้ไปเป็นมือที่3ของเขาก็ถือว่าคบได้ คนที่มีคู่ครองอยู่แล้วก็เหมือนที่บอกก็ยิ้มเยอะๆอย่าคิดอะไรเยอะใครที่เลิกลากับแฟนมานานแล้วอย่าไปนั่งนึกถึงแฟนเก่าโฟกัสที่ปัจจุบันถ้าใครมีแฟนแบบเลิกกับแฟนเก่าไปแล้วแล้วมามีแฟนคนใหม่อ่ะก็อย่าเอาเขาไปเปรียบเทียบกันมันคนละคนไม่สามารถเปรียบเทียบกันได้ถ้าไอ้คนเก่ามันดีจริงมันคงไม่เลิกลากับเราไปหรอกอะไรแบบนี้ก็คิดซะแบบนั้นไม่ใช่แบบเอ้ยจริงๆวันนั้นก็ดีนะอ้าวอีแฟนปัจจุบันนั่งหัวโดเงี้ยก็ไม่เหมาะไม่โอเคเนี่ยแหละเขาบอกว่าให้กลับมาโฟกัสไอ้คนปัจจุบันที่เราเลือกมาเนี่ยหรือไม่ได้เลือกก็ตามจับฉลากได้อะไรเงี้ยก็ดูซิว่ามันต้องมีข้อดีอะไรบ้างแหละในมนุษย์หนึ่งคนเนี่ยอย่าไปโฟกัสแต่ข้อเสียข้อดีเขาก็มีอะไรเงี้ยมันจะได้ประคับประคองอยู่ด้วยกันได้เพราะเห็นว่าคนที่มีคู่ก็แค่งอนกัน มันก็ยังมีโอกาสที่จะกลับมาคืนดีกันได้บอกแล้วว่าหรือใครที่มัวแต่นั่งนึกถึงแฟนเก่าคนเก่าๆฝันถึงอะไรอย่างเงี้ยเพ้อ กลับมาหาคนปัจจุบันดีที่สุด สำหรับใครที่คิดจะคบกับคนที่มีเจ้าของเนี่ยเขาบอกว่าอย่าเล่นของสูงแปลว่าอะไรแรกๆมันก็ดีหลังๆอ่ะไอ้การมีความรักที่แบบรักสามเศร้าแอบรักคนมีเจ้าของหรือไปพัวพันกับคนมีคู่อ่ะมันแทบจะไม่มีคู่ไหนเลยที่มันจะสมหวังหรือมีความสุขเพราะยังไงมันต้องใน3คนมันต้องมีคนทุกข์อยู่แล้วอะ1คนอะอย่างน้อยก็อะไม่สามีเขากับภรรยาเขาแล้วก็ตัวเราเนี่ยเวลาที่แบบอะเขายังเลิกกันไม่ได้สักทีเขาไปอยู่ด้วยกันอะเราก็ทุกข์หรือไอ้ตัวคนที่นอกใจเนี่ยสุดท้ายพอมันชุลมุนวุ่นวายจริงๆอะมันก็เกิดแต่ความทุกข์เพราะฉะนั้นเนี่ยแหละหาคนโสดคนโสดหายากหน่อยแต่มันก็ดีกว่าไปยุ่งกับคนมีเจ้าของอะเพราะกว่ามันจะแย่งชิงได้หรือกว่ามันจะมาเป็นของเราหรือกว่าเขาจะไปเคลียร์กันลงตัว มันต้องมีใครสักคนที่เจ็บอ่ะนั่นแหละอย่าไปก่อบาปก่อกรรมเลยเนาะมันจะกลายเป็นว่าหาเรื่องให้ตัวเองเปล่าๆหรือใครบอกว่าก็ตอนแรกไม่รู้ถ้ารู้แล้วก็ออกมาเถอะจริงๆไม่สายเกินไปที่จะเดินออกมาถ้าเขาเป็นของเราจริงๆถ้าเขารักเราจริงๆหรือ กับแฟนเขาเขาอยู่ด้วยกันไม่ได้จริงๆอ่ะวันหนึ่งเขาก็ต้องเลิกกันถ้ายังรักกันเป็นคู่ครองกันอ่ะเขาก็จะมาหาเราเองแหละ รอสักหน่อยนะอ่ะมาดูซิว่าคนเกิดวันอาทิตย์ ไปมูอะไรดีกรกฎาถึงจะเฮงขึ้นมาเลยชีวิตแบบกลับร้ายกลายเป็นดีขึ้นมาเลยขอพรหน่อยก็ให้เนี่ยใครมีครูบาอาจารย์ก็กลับไปหาครูบาอาจารย์ไปให้ท่านชี้แนะให้ไปให้ขอคำปรึกษาจากท่านหรือใครบอกไม่มีเลยค่ะครูติดต่อได้บ้านมนมายาปรึกษาได้รับฟังได้ ไหมขายของซะหน่อยหรือว่า ใครที่ไม่เคยไหว้ฟ้าดินเลยเดือนนี้ก็อยากจะให้ไหว้ฟ้าดินก็คือตั้งโต๊ะง่ายๆหน้าบ้านตัวเองเนี่ยแหละหันหน้าออกไปทางหน้าบ้านนะมีผลไม้หมากพลูน้ำเปล่าน้ำชา ขนมหวานอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ไม่ต้องมีของคาวก็ได้เนี่ยแล้วก็หันออกไปหรือว่า search ก็ได้เนี่ยไหว้เจ้าที่เจ้าทางทำยังไงคะเกิดมาไม่เคยไหว้มาก่อนเลยอะไรอย่างเงี้ยก็ลองไหว้ดูเนี่ยบอกชื่อตัวเองบอกบ้านเลขที่ให้หนักกลายไปเป็นเบาให้กับร้ายกลายไปเป็นดีพอไหว้เสร็จแล้วซื้อลอตเตอรี่จ้ะซื้อลอตเตอรี่เลขที่บ้านตัวเองเนี่ยแหละ มีสิทธิ์มีโชคมีลาภได้นะเนี่ยเขาบอกให้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ไปไม่รู้จะไปที่ไหนก็ไหว้ที่บ้านนี่แหละบอกแล้วไหว้ฟ้าดินที่บ้านแล้วก็ทำความสะอาดหิ้งพระแล้วก็ไหว้หิ้งพระที่บ้าน แล้วก็ลองดูในหิ้งพระของเราอ่ะคนเกิดวันอาทิตย์อ่ะอะไรที่ไม่เข้าพวกบ้างอะไรที่ไม่น่าจะอยู่บนหิ้งเราแล้วก็มาอยู่หรือว่าเช่น ไม่เข้าถ้าบางคนแบบไม่เข้าใจเช่นอะไรสมมติหิ้งพระเราเอาของที่ไม่สมควรจะอยู่บนหิ้งพระ อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่พระเครื่องรางของมงคลอะไรต่างๆอะไรอย่างเงี้ยลองจับแยกออกมาดูแล้วมาใส่พานหรือเป็นกุมารเป็นเด็กเป็นอะไรที่เขาไม่สมควรอยู่บนหิ้งพระหรือเนี่ยรูปเคารพของพระมหากษัตริย์อย่างเงี้ยก็แบ่งสรรปันส่วนจัดชั้นให้ดีอะไรแบบเนี้ยให้มันเหมาะสมละกัน นั่นแหละที่เหลือก็จะกลับร้ายกลายไปเป็นดีแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือจะเดินทางไปไหนอ่ะบอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์หน่อยบอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บ้านหน่อยว่าวันนี้เราจะเดินทางไปนั่นไปนี่นะหรือบอกกับแม่ย่านางในรถอย่างเงี้ยว่าขอให้คุ้มครองให้เดินทางปลอดภัยนะ เนี่ยแล้วก็ใครที่อยากจะไหว้อะไรแล้วรวยพญานาคเดือนนี้ไหว้องค์พญานาคทุกๆตระกูลเลย4ตระกูล7ตระกูล9ตระกูลมีโอกาสไหว้ก็ไหว้ท่านนั่นแหละแล้วท่านจะบันดาลโชคให้แต่สำคัญคือบนแล้วอย่าลืมขอพรแล้วอย่าลืมอย่าตะเวนไปหลายที่แล้วสุดท้ายก็ลืมว่าที่ไหนให้นะจำไม่ได้เลยอย่าไปไหว้ตามแฟชั่นเนี่ยไหว้พญานาคแนะนำตระกูลสีเขียวก็จะดีเหมือนกันแต่ถ้าแบบไม่ได้จริงๆค่ะอะไรเงี้ยหาตระกูลสีเขียวไม่ได้ไม่รู้จักไหว้ที่ไหนก็ได้ที่เป็นองค์พญานาคละกันแล้วก็เนี่ยบอกชื่อสกุลตัวเองแล้วก็ขอพรท่านให้ปลดหนี้ให้มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองให้โชคจากกับร้ายกลายไปเป็นดีอะไรเงี้ยเชื่อว่าคนเกิดวันอาทิตย์อะสัมพันธ์กับองค์พญานาคในเดือนกรกฎาคมอ่ะประมาณนี้ค่ะขอแม่เทวีอวยพรทุกท่านแล้วพบกันใหม่เดือนสิงหาสวัสดีค่ะ